ผักป๋วยเล็งล้างทำความสะอาดครับ น้ำเดือดแล้วลงไปลวกนะครับ ผมจะทำเมนูป๋วยเล็งผัดน้ำมันหอยนะครับ ใส่กระเทียมด้วยนะครับ ทำตามสั่งนะครับ พอได้แล้วทั่วถึงแล้วนะครับ ก็มาพักป๋วยเล็งไว้ครับ น้ำมันครับ นี่ครับกระเทียมสับแล้วเราก็ผัดให้หอมนะครับ ใส่ป๋วยเล็งลงไปครับ แล้วก็ผัดให้กระเทียมนะครับคลุกเคล้ากับป๋วยเล็งนะครับ ปรุงรสชาตินะครับ น้ำตาลครับ ชูรสครับ ซอสหอยนางรมครับ หรือน้ำมันหอยนะครับ แล้วก็ผมเพิ่มซีอิ๊วดำไปนิดหน่อยด้วยนะครับ น้ำซุปครับ คราวนี้ก็ผัดให้น้ำมันหอยครับเข้าทั่วถึงครับคลุกเคล้าให้ทั่วกับป๋วยเล็งนะครับ สุดท้ายเหมือนเดิมครับ แป้งมันฮ่องกงครับ เพิ่มความเงาและให้ได้ความรสชาติเกาะตัวของป๋วยเล็งด้วยนะครับ นี่ครับป๋วยเล็งผัดน้ำมันหอยใส่กระเทียมครับ ขอบคุณครับ